เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน รังสีอัลตราไวโอเลตความเข้ม ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ วัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ตกกระทบตั้งฉาก กับผิวโลหะชนิดหนึ่ง นะที่มีฟังก์ชันงาน ศูนย์จุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์ และโฟโตอิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยมีอัตราเร็วสูงสุดเป็น สี่จุดสอง คูณ สิบ กำลัง ห้า เมตรต่อวินาที นะครับ โฟตอนที่หลุดออกมาจากพื้นที่ หนึ่ง ตารางเซนติเมตร ทุก หนึ่ง วินาที เออ จะมีจำนวนเท่าใดนะอันนี้คือคำถาม นะครับ ให้หาจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนนะของโลหะพื้นที่ หนึ่ง ตารางเซนติเมตรนะใน หนึ่ง วินาทีใดๆนะครับ นี้สมมุติว่าโฟตอนของรังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยถูกดูดกลืนทั้งหมด นะครับ ไม่มีอันไหนหลุดรอดไป นะหลุดลอยไป เออคือยังไงโอ้ข้อนี้นะก็มันค่อนข้างซับซ้อนนะนะเดี๋ยวเราอย่างนี้นะเรามาเอ่ออะไรเรามาคลี่คลายกันทีละประเด็นดีกว่านะเออนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะไล่เรียงให้ เป็นเป็น step step ไปเอาเอาอย่างแรกก่อนนะ ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ใช่ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กตรอน ปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะที่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนเนี่ยมันคืออะไรมันคืออย่างนี้ นะเอ่อ เขาบอกว่าให้โฟกัสไปที่ พื้นที่นะของผิวโลหะหนึ่งตารางเซนติเมตรนะเออสมมติว่าพื้นที่ของผิวโลหะอย่างเงี้ยหนึ่งตารางเซนติเมตร นะเออ หนึ่ง หนึ่งตารางเซนติเมตรเนี่ยอืม ตารางเซนใช่ไหมเปลี่ยนหน่วยนิดนึงเป็นตารางเมตรดีกว่านะถ้า เปลี่ยนเซนเป็นเมตรมันคูณสิบกำลังลบสองถ้ามีตารางเข้ามาก็คือมันก็คือหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ตารางเมตรอ่ะ เออนะ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่เมตรกำลังสองอย่างเนี้ยตารางเมตร แล้วถ้ามีแสงส่องมาครับ นะเออแสงเนี่ยเขาก็บอกมาอีกว่าความเข้มเป็นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวว่ากัน นะแสงส่องมาปั๊บเนี่ยมองในแง่หนึ่งนะ มันมองแสงเนี่ยได้เหมือนเป็นก้อนๆเขาเรียกก้อนๆเนี่ยว่าก้อนโฟตอน เออ นะครับทีเนี้ยก้อนโฟตอนหนึ่งก้อนเนี่ย นะเออมองเหมือนกับว่ามีก้อนโฟตอน โฟตอน โฟตอนก็คือแสงอะเข้ามาชน กับผิว โลหะ โฟตอนหนึ่งก้อนมันจะทำให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัวเนี่ยหลุดออกมา อิเล็กตรอนที่หลุดออกมาเนี่ยก็เขาเรียกว่าโฟโตอิเล็กตรอน รู้ได้ไงว่าหนึ่งก้อนทำให้หลุดออกมาหนึ่งตัวรู้จากตรงนี้ครับเขาบอกว่าให้สมมุติว่าโฟตอน ของรังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยถูกดูดกลืนทั้งหมดก็คือโฟตอนที่ให้มา มันเข้ามาในนี้แน่ๆนะมันมันไม่ไม่ไม่หลุดหายไปงั้นโฟตอนหนึ่งตัวจะต้องทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนหนึ่งตัวแน่ๆนะครับเออโฟตอนทุกตัวถูกถูกใช้ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอน นะ ทีเนี้ยเขาให้หาอะไรเขาให้หาว่าในหนึ่งวินาทีนะในพื้นที่เนี้ยมันจะเกิดโฟโตอิเล็กตรอนกี่ตัว เออ นะจำนวนโฟโตอิเล็กตรอน นะครับ จำนวนโฟโตอิเล็กตรอนตัวเนี้ยนะเราก็ หาว่ามันกี่ตัวซึ่งมันก็หาได้จากอะไรครับหาได้จากจำนวนโฟตอนที่มากระทบนั่นเอง เออ โอเคนะงั้นเราตั้งหลักตรงนี้ก่อนนะเบื้องต้นตอนแรกนะ step แรกตั้งหลักที่หาจำนวนโฟโตอิเล็กตรอนตรงเนี้ย นะคำตอบของเราเนี่ยก็หาได้จากจำนวนโฟตอน จำนวนโฟตอนหาไงไปนั่งนับไหมเราหาจำนวนโฟตอนได้โดยคำนวณพลังงานของโฟตอนนะครับ เออว่าไอ้แผ่นนี้มันได้รับพลังงานมาเท่าไหร่ แล้วเราเอาไป ไปอะไรล่ะไป ไปหารหาเป็นจำนวนโฟตอนนะได้ ก็คืออย่างนี้ตั้งหลักอีกอันหนึ่งก็คือว่าเรารู้อย่างนี้ว่า พลังงานของโฟตอน ของโฟตอน หนึ่งตัว นะมันหาได้จาก ค่า h คูณ f เออนี่คือพลังงานของโฟตอนหนึ่งตัว งั้นเราก็ลองไปคำนวณพลังงานของโฟตอนหนึ่งตัวออกมาก่อนว่าเออ มันมีค่าเท่าไหร่ นะเออคำนวณหาไงก็คำนวณได้จากหา เอช เอฟ นั่นเอง นะงั้นเบื้องต้นเราลองหา เอช เอฟ ก่อน อืมหา h คูณ f หาไงครับเราก็หาได้จากสมการ E K max เท่ากับ เอช เอฟ ลบ work function นะเออ หาจากสมการเนี่ยงั้นย้ายข้างนิดหนึ่งเราก็เอา E K max เอา work function เนี่ยย้ายมาบวกเท่ากับ H F งั้นก็จะได้ว่า H F ของเราเนี่ยก็เอา E K max นะ E K max เนี่ยหาได้ไงครับ ก็หาได้จากหนึ่งส่วนสอง M V กำลังสองนะสูตรพลังงานจลน์แล้วก็ไปบวกกับค่า work function ก็คือ W เออ H F หาออกมา อ่ะ โจทย์บอกนี่ถูกไหมว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีความเร็วเป็นห้าอืมไอ้ฟังก์ชันงานเนี่ย ห้าจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์ แต่ความเร็วของอิเล็กตรอนสูงสุดนะที่หลุดออกมาเนี่ยก็คือ สี่จุดสอง นะทำไมความเร็วสูงสุด เพราะว่าเรากำลังพูดถึงพลังงานจลน์สูงสุด ถูกไหมเออก็คือเวลาโฟตอนมาชนปั๊บอ่ะความเร็วมันไม่ได้เสียไปกับอะไรเลยอ่ะนะความเร็วสูงสุดที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะมีค่าเท่านี้ สี่จุดสอง นะครับเอออันนี้อาจจะ max ไว้นิดนึงนะ V max เออโอเคนะเนี่ยโจทย์บอกมาความเร็วสูงสุดมวลของอิเล็กตรอนเราก็พอจะหาได้นะพอจะจำได้แล้วนะเออเราก็ลองแทนค่าเข้าไปนะก็หนึ่งส่วนสองแทน m ด้วยมวลอิเล็กตรอนก็ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบกำลังลบสามสิบเอ็ด ถูกนะเออแล้วก็ V max ก็แทนด้วย สี่จุดสอง คูณ สิบกำลังห้า แล้วก็มียกกำลังสองด้วย แล้วก็มีค่า W ก็คือค่า work function ก็คือ ห้าจุดสาม อิเล็กตรอนโวลต์เปลี่ยนเป็นจูลนิดนึงครับ ก็คูณ สิบกำลังลบ คูณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า เข้าไป ก็เป็น ห้าจุดสาม คูณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า อย่างนี้ครับจากนั้นก็จัดการคิดเลขออกมาตื้อตื้อตื้อกดเครื่องคิดเลขนะ จะได้ตัวเลขอยู่ที่ เก้าจุดสองแปด ครับ คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า เออ อันนี้ เอช เอฟ ออกมาได้แล้วอ่ะว่าหา เอช เอฟ ได้เราได้ข้อสรุปเบื้องต้นนะ สรุปตรงนี้ว่าพลังงานนะ เอช เอฟ ก็คือพลังงานของโฟตอนหนึ่งตัว ถูกนะ เออ พลังงานของโฟตอนดีๆนะ ค่อยๆไล่เรียงไป หนึ่งตัว เท่ากับ เก้าจุดสองแปด คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า จูล เออ จากนั้นทำไง เราก็อยากหาว่ามันมีโฟตอนทั้งหมดกี่ตัว เราก็ลองไปคำนวณดูว่าไอ้รังสีอัลตราไวโอเลตตัวเนี้ยมันให้พลังงานออกมาเท่าไหร่ เออ อยากรู้ว่านะเออ ถ้า ต้องการหาว่า นะ แผ่นโลหะหนึ่งตารางเซนติเมตรเนี่ย แผ่นโลหะ หนึ่งตรสม นะครับ เอ่อ อะไรล่ะได้รับพลังงาน จาก รังสีเท่าไหร่นะ พลังงาน จาก รังสี อัลตรา ไวโอเลต เท่าไหร่ นะ ในหนึ่งวิ หาได้ดังนี้ เออ นะหาได้ดังนี้ทีนี้เราลองมาพิจารณานะพลังงานที่ แผ่นโลหะหนึ่งตารางเซนได้จาก รังสีอัลตราไวโอเลตนะพลังงานของโฟตอนทั้งหมดที่ได้จากรังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่กันแน่ในหนึ่งวินาที นะในหนึ่งวิ อ่ะหาไงครับเราก็ ย้อนกลับไปรังสีอัลตราไวโอเลตนะครับเพราะว่าความเข้มเนี่ยมัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า วัตต์ต่อตารางเมตร เออ มาเคลียร์ตรงนี้ก่อน ความเข้ม ศูนย์จุดศูนย์ห้า วัตต์ ต่อตารางเมตรต่อหนึ่ง ตารางเมตรเออ นะครับ ความเข้ม หน่วยวัตต์เนี่ยคืออะไรครับหน่วยวัตต์เนี่ยคือจูลต่อวินาที เออ นะครับวัตต์เนี่ยคือจูลต่อวินาทีอ่ะเราต้องคลี่คลายออกมาอีกนิดนึง นะครับ วัตต์คือจูล นะ ต่อวินาที อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหมายความว่าความเข้ม ศูนย์จุดศูนย์ห้า วัตต์นะ ต่อหนึ่งเอ่อ ต่อตารางเมตรเนี่ยความหมายคืออย่างนี้ครับ บอกว่านะ ในหนึ่งวินาทีเออต้องไล่เรียงไปอย่างนี้นะในหนึ่งวินาที นะ มีพลังงาน ศูนย์จุดศูนย์ห้า จูล นะครับ ต่อพื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตรเออ นะ ทีเนี้ยถ้าเราพิจารณาพื้นที่เท่าไหร่ล่ะเมื่อกี้พื้นที่ของเราก็ หนึ่งจุดสี่ ตารางเอ่อหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ตารางเมตรนะ กรณี พื้นที่ โลหะ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ตารางเมตรเราก็ไปคำนวณออกมาได้ว่ามีพลังงานที่ได้รับกี่จูล นะครับ คำนวณไงครับ เราก็เอาไปคูณกันถูกไหมเออหนึ่งตารางเมตรเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถ้าเอ่อ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ตารางเมตร นะก็เป็นเท่าไหร่ก็เอาไปคูณกัน นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า กรณี พื้นที่โลหะหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่ตาราง เมตรนะจะมีพลังงานทั้งหมด จะเป็นเท่ากับเท่ากับอะไรครับก็เอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า จูลเนี่ย ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยเออไปคูณกับ หนึ่งจุดหนึ่งคูณสิบกำลังลบสี่นั่นเอง นะเออเราก็จะได้พลังงานออกมาทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบสี่นั่นเอง ขยับจุดนิดนึงเขียนให้ ให้ เขียนอย่างนี้นะขยับจุดหน่อยหนึ่งเป็นห้าขยับจุดมาสองจุดก็ได้นะอ่ะไม่ต้องไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวค่อยไปคำนวณทีเดียวเดี๋ยวงงอีกนะครับอ่ะอย่างนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบสี่ นะครับเออ มาถึงตรงนี้มันได้ข้อสรุปว่าอะไรครับได้ข้อสรุปอย่างนี้นะสรุป ขอให้สนใจที่ในหนึ่งวินาทีนะทุกหนึ่งวินาที นะครับ มีพลังงาน จากโฟตอน นะ กระทบแผ่นโลหะ นะกี่จูลครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ กำลังลบสี่จูล เออ นะครับ อ่ะ ทีนี้ไปต่อครับ ทีเนี้ยเนื่องจากว่า เมื่อกี้ย้อนกลับไปเมื่อกี้นะ เนื่องจากว่า โฟตอนหนึ่งตัว มีพลังงาน เก้าจุดสองแปด คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า จูล เออ แล้วถ้าพลังงานทั้งหมด ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ กำลังลบสี่ จูล เราก็คำนวณออกมาได้ว่าจะมี อืม พลังงานจลน์ กี่ตัวนะ ไม่ใช่พลังงานจลน์กี่ตัว จะมีจำนวนโฟตอนกี่ตัว เออ ฉะนั้นนะ เออ ข้อสรุปก็คือ หนึ่ง วินาทีเนี่ยมีพลังงานจากโฟตอนมากระทบแผ่นโลหะเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ กำลังลบสี่ จูล แล้ว <coughs> โฟตอนหนึ่งตัวเนี่ย คือพลังงาน เก้าจุดสองแปด คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า จูลเนี่ย มันคิดเป็นโฟตอนหนึ่งตัว แล้วถ้าพลังงาน ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ กำลังลบสี่ จูลเนี่ย มันคิดเป็นโฟตอนทั้งหมดกี่ตัว เออ อย่างเงี้ย เทียบหา เทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาหาได้ นะครับ เห็นนะ อ่ะ เราก็จะได้ว่า เพราะฉะนั้น อืม เนื่องจากโฟตอนหนึ่งตัวมีพลังงาน เก้าจุดสองแปด จูล นะครับ เออ ถ้าพลังงานทั้งหมดเป็น อืม เพราะฉะนั้นจำนวนโฟตอนทั้งหมดอย่างนี้ อ่ะ จำนวนโฟตอน ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ นะ หนึ่งตัวต้องมี เก้าจุดสองแปด จูล ถ้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัว เอ่อ คูณ สิบ กำลังลบสี่ จูล เป็นกี่ตัว เราก็เอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ กำลังลบสี่ เนี่ยตั้ง แล้วก็หารด้วย เอ่อ พลังงานของหนึ่งตัวก็คือ เก้าจุดสองแปด นะ คูณ สิบ กำลังลบสิบเก้า เออ อย่างนี้ครับ ก็จะได้จำนวนโฟตอนออกมาทั้งหมด ถูกไหม เออ ก็เอาจำนวน ก็เอาปริมาณพลังงานทั้งหมดตั้ง แล้วก็หารด้วยปริมาณของ พลังงานสำหรับโฟตอนหนึ่งตัว เราก็จะรู้ออกมาได้ว่า เออ แล้วโฟตอนทั้งหมดมัน ว่า ก็จะรู้ได้ว่า พลังงานทั้งหมดของโฟตอน เออ จะรู้ได้ว่า จำนวน เออ ทั้งหมดของโฟตอนมันมีกี่ตัว เออ อย่างนี้นะ งงไหม งงนะ ก็คืออย่างนี้ เราอยากรู้ว่าจำนวนโฟตอนมันมีกี่ตัวใช่ไหม โดยที่เรารู้ว่าถ้ามีโฟตอนหนึ่งตัวเนี่ยมันมีพลังงาน เก้าจุดสองแปด คูณสิบกำลังลบสิบเก้า จูล อันนี้หนึ่งตัวนะ แต่พลังงานทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบสี่ จูล เออ ซึ่งมันน่าจะเกิดมาจากอิเล็กตรอน หลายตัวรวมกัน แล้วมันกี่ตัวล่ะ เราก็เอาพลังงานส่วนนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังลบสี่เนี่ยตั้งแล้วก็หารด้วย เก้าจุดสองแปด คูณสิบกำลังลบเก้า ซึ่งเป็นพลังงานของอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเนี้ยเราก็จะได้จำนวนออกมาทั้งหมด นะจำนวนโฟตอนทั้งหมด เออ ได้เป็นเท่าไหร่ครับ หารกันออกมาปุ๊บ อืมก็จะได้ออกมาเป็น จะได้ประมาณ ห้าจุดสามเก้า ครับ เออ ห้าจุดสามเก้า นะ คูณสิบกำลัง สิบสอง ตัว เออ ไม่ใช่ตัวดิ <laughs> อะไรล่ะ อนุภาคกันนะ เออโฟตอน เออ ห้าจุดสามเก้า คูณสิบกำลังสิบสอง โฟตอน ทีนี้ย้อนกลับไปตั้งต้น นะ หนึ่งโฟตอนให้อิเล็กตรอนหนึ่ง หนึ่งตัวนะ หนึ่งอนุภาค งั้นเราก็เลยสรุปได้ อีกต่อหนึ่งเนื่องจากว่า นะ เอ่อ จำนวน ของ E มันจะเท่ากับจำนวนของโฟตอน เออ เราก็สรุปได้เป็นขั้นสุดท้ายว่าในครั้งนี้จะมีโฟโตอิเล็กตรอนหลุดออกมา งั้นสรุปได้ว่าจะมีจำนวน โฟโตอิเล็กตรอน ทั้งหมด ห้าจุดสามเก้า คูณสิบกำลังสิบสอง อนุภาค อืม อ่ะ จบตรงนี้ครับ ตอบ ในหนึ่งวินาที นะครับ ในหนึ่งวินาที จะมี จำนวน โฟโตอิเล็กตรอน ห้าจุด สามเก้า คูณสิบกำลังสิบสอง อนุภาค นะ สำหรับพื้นที่ หนึ่งตารางเซนติเมตร ตรสม อ่ะ ประมาณนี้นะ ก็ตอบได้ประมาณนี้ โอเคนะ